สบายดีป้าลุงพ่อกับบ่าวตาคือเก่าป้าลุงตอนนี้พากันเข้าครัว
สวัสดีป่าลุง
สวัสดีปะลุงชาวมีปตากล่องให้บาตา
แม่นซอยจุปลา
แม่น
ปลานนจันทร์เนาะนี่ซอยน้อยๆคล้ายๆซอยจุปลานิ่นเลยป้าลุง
ก็ได้ว่าซอยจุตับก็ได้ว่า
วายไม่มีตับให้จุแล้ว
แมงไหม้เขา
เฮ็ดกินแรง
ปลาเขาได้ขึ้นมาจากพายนะป่าลุง
แม่นได้ขึ้นมาจากพายที่เขาไปตึกจากน้องที่เขาไปตึกเหรอกินแล้วก็เอามากินแรงนำแล้วก็ตึกมา
ได้จากพายมือ
ไว้ให้แม่ต้ามก มืออื่นเป็นวันศีลเลยเอาบ่ได้ขาสัตว์ตัดชีวิต
แม่ เราก็เฮ็ดไว้แต่มื้อนี้เลยปะลุง
แม่น
มื้ออื่นเราก็เฮ็ดบ่ได้
มืออื่นนี่ขลำ
เฮ็ดเฮ็ดได้แต่ว่าคันคันมันตายแล้ว
นะ
เอาว้าว
ป้าจะโต้น
ซอยจุ เมนูกินแรงเอาปลาหาโต
อืม
ปลานนจันทร์ห้าตัวก็แบ่งให้ แบ่งให้แม่เบาลูกแม่ แบ่งให้เจ๊หกแม่อันนั้นปลานจันทร์เหมือนปลานินใช้มกปลาใส่เบิ่งดู
เว้าเรื่องปะ มุกปลาปะลุง หามุกเมตาเป็นเซฟกระทะเหล็กเหมือนเมตามุก หามุกเลย อันนี้ต้มปลาอ่าโถสมเฮาก็ใส่แม่หมูแดงปะลุงเอ้ยปลาเสียงหนูโศกมาแล้ว
พอต้าหับช่วงต่อ เดี๋ยวเอาซอยก่อนจังหน่อยก็สิขั้นสมเลย
เนาะให้น้องโชคเลยครับ
น้องโชคปะลุงผู้
โชคมายังโลก
สวัสดีวันนี้ไม่ง่ายเนาะสวัสดีนะอยากซ้ำบ้านนะ
เปิดนะฮะ
อ้าวบ่าวตาแล้วแหละซอยบาน
ขั้นสมแล้วเราปรุงให้ซอยกันแล้วเลย
ขั้นสมก็แล้วเลย
ลวกซะก่อนแบบนี้
ลวกว่าซั่นบ่กินดิบเพิ่นว่า
งาน
<laughs> เพิ่นก็เลยลวกจ้ำ
งานนี้ งานนี้เอาแต่ซุกงานนี้
<laughs> กินแต่สุกเลย
นี่ มากินน้ำกันเด้อป่าลุงอีกอุ่นอีกแล้วเสียมาโตะเติมอุ่นอีกน้อยหนึ่งจะเอาลงไปกินเพราะว่าน้ำนัวมันได้นี่ไม่น้ำแนวอื่นไม่ยังแม่น่ะแป้ง
แต่
เอามากินครับ
มักแตง
โหมันชนไม้นะ
สวัสดีพี่น้องเขาคั่วกระบอกตาไอ้จ้ะ
แม่น้ำนัวเอากระถองมานี่แหละ
มันไม่นะมันเตะไม้
ลวกให้มันสุกเด้
แม่นสุกละ
ลืมนี่มากอกก็มีนะ
เอาแบบเป็นตะกบตะเกียบกันไปนะ
อันนี้นะพัก
บ่มีไปกินน้ำเจ้าได้บ่าวตาย
พักอันยังนอซื้อมันนะ
โอ้ย
เอามาแต่ไส
กินบ่ได้แล้วปานนั้น
น้อยแล้ว
อันยัง
ถึงพาไปบ่เห็นหุ่ง
โอ้ย
ปลาตัวของเสียบ
ของแซ่บแม่ตาบ่ได้ของแซ่บมาบาด
พักอันนี้นะมันอยู่แถวของ
ไปแจ่วปะลุงบัดลวกแล้วล่ะบ่าวตา
บอยบาต้าหาบาต้าเขามานี่
กำลังสิก้อยแจ่ว
แมน เดี๋ยวลง
ลงยังก่อนค่ะ
ลงแจวเพียก่อนนี่
ใช้ข้าวคั่วก่อนกับ
ยังยังบ่เป็นนะตายังบ่เป็นนะใกล้
เอาเพียปลาลงไป
เอาเพียปลาลงก่อนธรรมดา
แล้วแหละ
แล้วก็มักพริกผง
อันนี้พักไม่ตาเอง
ผง
ว้ายบ่าวตาพอก่อน มันจะเผ็ด
เพชรบ่
เผ็ดแล้ว ใส่มักพริกผงลงไปปะลุง น้ำปลาน้อยหนึ่ง
น้ำปลา
เพราะว่าแม่แม่ตาใส่อันปลาแดกแล้ว
งาน
ปลาแดกน้อยหนึ่งเด้อ
ปลาร้า อืมพ่อบอกไม่
พอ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 
อืม
พอใส่อันนั้นแหละ
เอาแบบหัวโลกหัวหล่อนไปเลยนี่
แบ่งนัวลงไปเลยผงนัวเฮา
เอาแบบ
โอเคแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
เอาแบบหัวโลกหัวหล่อนแบบลุงมีไปเลย
โอเคเบาตาก้อยแจวปะลุง
เนี่ยใส่เพิ่มอันนี้ก่อน
ได้บ่อยากคาน
ผักหอม
หอมนี่
ปาดโถใส่ผักหอมลงไปปะลุงเบิ่ง
ใส่หลายๆก็หอมหลาย ใส่หลายก็หอมหลาย
เบิ่งแจวซีมือบ่าวตาปะลุง
น่ะ
ก็สิประมาณนี้แหละ
นี่
เลยนะ
เต็มถ้วยเลย
อยากหมั่นเลยแหละ
ว่าแมนตี้ไข่อร่อยเนาะ
แล้วยัง ยังบ่าวตาสิชิมแจวปะลุงชิมอีกวัน
โอ้ยคาน
เป็นไดโอเคแล้ว
เรียบร้อยแล้วป้าลุง อาหารเฮาต้นตำรับสำหรับบ้าน ต้มสมุนไพรใส่ข่าใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้หมกปลาใส่ผักบัว ใส่มะเล่นมะเขือเทศเลยเนาะแจ่วเพียปลา อันนี้ขั้นสมแบบดิบของพ่อตาอันนี้แบบสุกอันนี้โอ้ยว่ามาน้ำลายแตกเลยปะลุงไอ้พักแก้มเขามีหมักแตงมีพักจักพักยังบ่ฮู้ซื่อนี่แต่กินได้ <laughs> ถั่วอ่าถั่วเนี่ยสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วปะลุง เมนูของเฮา
ไปลุง
สวัสดีป้าลุงอีกครั้งมาได้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กิน
ได้
ไปลุง
ข้าวเด้อป้าลุงเบิดสุขุทุกคน
พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวแลงนำกันเด้อและ FC ทุกๆท่านเนาะ
แม่นคุณตาคุณลุงน้ำเด้
แม่นคุณลุงคุณพี่เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะกินข้าวแลงนำกันปาดเถอะเห็นแล้วน้ำลายแตกตั้งแต่ตอนแรกเลย
อ แม่น อืม
สบายดีปาลุงอีกครั้งกินข้าวแลงนำกันเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน เมนูเฮามีหมกปลาต้มสมุนไพรก็ว่าได้นะอืมอืม
นะช่าง
เด้อ
ผักเขาน่ะเต็มถาดไปเลยอยู่ใส่เด้อครับ
อันอันนั้นนะอันจักหน่อยเด้อพาอาจารย์เมตตากินข้าวก็เด้อ
เห็นหมดแตง
ได้เด้อเมตตาโทรกลับ
ผักเขาก็มีครับผักหอมบ่
ได้เลย
อืม
นั่นชกเขาเด้อบ้านนะเขาปากเด้อ
อืมนี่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 
อะไรนะ
ใส่ผักที่ผักมาอืม
เต็มมือ
ผักบัวก็มีผักบัวบ่ได้กินหลายปีแล้วเด้อ
จบไปเลย
แบบบ่ได้กินแบบสดๆนั่นนี่บ่ค่อยมักปานใด
กูบอกว่าอีหนึ่งเนี่ยบ่นี่นะ
อืมแม่อืม
จะได้พักข้างบนลายมันนี่
ป้าโทษพักบ่หลาย
พัก
โอ้ย
พัก
บนลาย
จะหัวอะไร
บ่หลายว่าซั่น
บนลายแนวบนลายแนว
นี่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 พักยังแต่อันนี้นะไปมันแน่
นับเบิ่งดูบ่หลายแนวน่ะ
ขึ้นมาแกงกับมัน
มันมีพักบ่หลายแนวแต่แนวหนึ่งก็หลาย
เกือบหอดชิป
หกอย่างเจ็ดแปดทั้งมาคุงเออว่ามาแตง
พักคิ้วเล่น
บ่หลายพักผิวหนึ่งอ่ะ
นี่บ่
อือหือ
กินกับจำปลา
กินแล้ว
บัก
กินตอนไหน
ครับครับ
มันคิว
กินตอนนั้น
ผมก็ผมมัก
อือหือ
เออแซ่บแท้
ขาดก็คนหนึ่ง
พยายามมา
อืมก็พักอันนี้แหละ
น้องนิดไปออกกำลังกายกับน้องออนยังพันมา
พักไปนัวคนน่ะเอามาใส่ต้มปูต้มปลา
อืม
อื ม
จอม
อืม
มือ
ป่วน
วาย
หน่อย
เยอะเยอะมาแป้งนะ
วาย
ปั้นขังไม่ได้
ไม่เขาเต็มค
แล้วเอาไปเขาไม่ไหนไป
น่ะน่ะน่ะบ่เอาเขาจะปาก
ไข่ปลาไข่ปลา
มีเยอะมกจับ
จะรักได้สบายเสียเด้อ
จับมกนี่
มาพริกมาพริก
ใส่แจ่วบ่
นี่ละเอามาต้ม
จับน้ำต้ม
มันจำให้
อืมเจ้าก็กินต่อไป
อืม
คุณน่ะ
มา
มาก
อื้อหือ
มากเลยจ้ะ
น้ำต้มมันแซ่บเลย
ฮอนอีพิษ
บ่ต้าปรุง
ยัดปากของพิษยังมันเปล่า
บ่ต้าปรุงมากับมือมันนี่เป็นเชฟเองมันซิมเบิ่งแล้วก็ปรุงข้างใน
บอกมันจิ้มจะบังเก่าไปจ้ะ
วาย
อ่ะ
ซิมแล้วก็ปรุงซิมแล้วก็ปรุงแบบบ่ได้ปรุงปรุงปรุงบัว
มันบ่ตักขึ้นมาซีม
อืม
ซีมแล้วก็โอ้ยังบ่คักหยิบใส่อีกซีมซีมอันในบ่วงนั่นแหละ
จาง หยิบลง ยัน ยันโลก
บอกอันเก่า
ยันโลกใต้ถามหาอยู่จ้าง
เอาใส่อีก มันยังบ่ได้
แล้วก็ซึมบอกอันเก่า
เอาบ่ได้กระจาง
มาได้กระจ้างมาได้กระจ้าง
ซึมบอกอันเก่า
เอาใส่ตลอด
แม่งยืดจะเลยนี่ต้มนี่ก็แซ่บเฮาเฮาปรุงเนาะ
เอาไปกิน ไปจ้างเอาไปเอ็ม
เอามาได้กันยังจ้างใส่อยู่หั่น
มา
จ้างแก่ไปเลยเลยจ้ะ
นวดไป
แม่ต้าโซฟีมือมกหม้อปลานิ่มแซ่บเลยเออมกหม้อปลา
นอนจันทร์
นวลจันทร์ มันขึ้นนอนไปล่ะ
มันโหดแต่ได้นี่นะ
โชคจังมันยังโชคฮะ
คนน้อยอืมเนี่ยรับจังบาทนั่น
คุณ ฮ่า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 
อืม
งมอีกโชคอะไร
เอาลูกอ่ะอืม
อือหือ
อืมกินน้ำกันเสือ
แกได้บ่มีพักนั่งเลอะ
มันเกิดพี่อ่าง
มันเกิดเพี้ย
มันไปว่า
กินแล้วอ่อนเพลียขนาดนั่นบ้างสิ
น้ำมันหน่อยแม่มาเทิงค่ะ
เอาอยู่ อืมอืม
เอาถึงไรไปไรถึง
แม่แบบ
โชคนะว่าใส่อันโต๊ะผู้โชคฮะ
อ่ะ
นะ
อืม
จ้ำจุปลาปุ้ย
นั่งมาอยู่ดอก
สุดยอดความแซ่บ
จะให้นั่งใส่โต๊ะ
เพิ่งเฮิงกินเทอหนึ่งนี่ป้าฮ่าครับส่วนร้ายมีแต่ปิ้งของเว้นนี่ก็ปิ้งของเว้น
กุ้ง กุ้งเต้นอยู่พายเหรอเป็นไง
ว้าวนั่นน่ะแล้วแห้งแซ่บอืม
ก็แจกใส่หมอแล้ว ตอนเขามาเลือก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 ใส่เลือกใส่เห็ดกุ้ง
บางทีเนี่ยสิทำ
เลือกใส่หมอเจ้าเห็ดกุ้งเต้นสดไปเลย
คือน้ำลาย
อืม
หยุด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 มาแม่ก่อน
น้องคิดจะกลืนน้ำลายเหรอ
กินกินดิบไปได้
อืม
เนี่ยก็ยังควบแบบปาก
ผมเป็นยาทำเป็นปลา
อ่ะแกงครับ
ก็ยังควบแบบปากเนี่ยเนี่ยเนี่ยดมมึงไหน
มิน มิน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 
อืม
อืม
ไข่ป้าได้ปัดลิอยู่ในนี่
แซ่บสุดยอด
อืมก็คือบอกว่า บอกว่า
ส่วนร้ายไม่ได้กินปลานิ่นเหมือนลุงเลยเพราะว่ามันก็แซ่บเพราะคนละรสชาติปลานิ่นมันแซ่บๆมันมันๆ
ว่าพาย ว่าพายมัน
ปลาออกจีนบ่
อืม
โอเค
ขอโทษ
ปลาโซ
อืม
บ้านนี้มัน
ปลาโซมันเลยอะใส่อกซี
มันมันก็
อืม
นะแต่ว่ารสชาติ
บ้านน่ะบ่มันปานใดแต่แซ่บ
รสชาติตัวนี้มันแซ่บกว่า
โอปลาธรรมชาติเขามันบริโชว์เลย
อืม
ผมก็เจ้าเป็นนั่นแบบก็เจ้าเป็นโรคเป็นหยังก็เจ้าอยากกินได้ปลานิลมันพิษพะยะ
บางคนก็พิษพยาธิเป็นไข่เป็นบวมเป็น
แม่ แม่
ประดงประเด้งอย่างเงี้ยเขาจะอืม
เป็นจอกน้ำมัน
ต้องนำย้ายได้เหรอโซ่
ไปทางไหนเป็นเรื่องทั้งนั้นหมดนะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยพ่อมึงเล่นกรรม
นั่นแหละก่อนผู้สาวอะ
ไปแล้วมันไปหาตีคน
ว่าเป็นยิ่งกูไม่กับตีคน
ยินบ่อีนี่บ่ปั่นใส่โดนมีจี้ไผวุตอนนั้น เล่น
มาเนี่ยก็สิได้ขออำลาพระจากละปาลุงฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวต้าในเด้
ฝากติดตามรับชมช่อง
อ
น้องเคส
น้องนินเด้อ
แล้วก็
กินเพื่อพ่อ
ป้าลุง
ช่องแม่ต้านำปาล
แม่ใหญ่บ่
ซ่องเมุต้าในเด้อน้องขีดผักซ่องให้แน่น้องขีด
ง อ่า
แล้วก็แล้วก็แซ่บก็จะจ้างช่างแบบช่างมาจ้าแล้วก็ลุงช่างเห็ดช่างมาจ้า
หน่อยสบายดี